สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NapzaGameTV ครับพี่น้อง วันนี้ก็จะมาแจกเซิร์ฟกันอีกแล้วเอ้ยกันอีกแล้ว ไม่รู้ว่ากี่วิดีโอกันนะ แต่ก็ต้องขอบคุณ100 subscribe นะ ขอบคุณมาก แต่ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เซิร์ฟนี้มีอะไรมาครับ นี่คือบ้านเราใช่ไหม
ใช่
แล้วนี่คืออะไรอะ
มั้ง ก็คือแอดมินเขาบอกว่าห้ามสร้างบ้านลอยฟ้า แต่ว่าเราก็พยายามสร้างไปเขียนบอกคำสั่งว่าเป็นบ้านต้นไม้
อันนี้ก็เดี๋ยวให้อะไรนะ IP เซิร์ฟเอาไว้ด้านล่างนะ
ไม่บอกเลยนะว่ากูเป็นใคร
เซิร์ฟก็มีคนเล่นอยู่แค่นี้
ไม่บอกเลยนะว่าตูเป็นใคร ไม่บอกเลย
ใครอะ คนนี้คือ เพียว ชื่อเพียว และอ้าวแล้วคุณมีเกมเมอร์ของคุณเป็นเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี อ้าวไม่มีอ้าวแล้วจะเรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร เพียวอะไร เพียว
อีกชื่อ
เพียวซาปีกระเจิง
เล่นนะ
โอเค อันนี้แหละ
จึงพ่อ
<laughs>
ตัดเอ้ย มา
อันนี้ไหนไหนเพียวลองพูดว่าเอน้อยดิ
เออ เก๋น้อย
นั่นแหละ เอน้อย เอน้อย
ทำไม
เอน้อย เปล่าไม่บอกหรอก
ไม่รู้ไอ้สัตว์เลย
เราไปตรงที่ spawn กันนะว่ามันมีอะไรบ้าง ปึ๊ก
เพิ่งเล่นมองเพิ่งเล่นได้ไม่กี่วันเองวันนี้แหละสดๆร้อนๆ
เพิ่งเริ่มเมื่อตะเกีย นี่คือเมื่อก่อนคลิกขวารับ VIP แล้วก็จะบินได้แล้ว กดทับทับ
ไม่เราต้องไปกดรับอีกทีนึงมันก็จะ
กดรับอีกทีเนี่ยปึ้งแล้วกดไปดิ ปึ๊ก แล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง
มันก็จะได้อีกที
สรุปว่า 2ครั้ง
แล้วก็กลับไปทางเรา
แล้วก็สามารถกดบินได้ แค่นี้ สวัสดีก็ เขาอาจจะก๊อปมา ดูดิ มันอาจจะคนไทยสร้างได้ที่ไหน เนี่ย โอ้โห
ใช่
ก๊อปแน่นอนนะ
คนไทยสร้างได้อยู่แล้วฝีมือคนไทย
ไม่ เอ้ย ทำไมมันไม่โหลดวะ โอเค โหลดแล้ว
หลุด
พอดีไม่ได้ทำคลิปมา3เดือนได้มั้ง ไม่รู้ดิ
ตั้งแต่ตอนที่รีวิวม็อบไปกันนะ
รีวิว Lucky Block
แล้วก็หายไปเลย
อันนั้น วันนั้นเสียงแหบ เสียงแปลกๆ โอ้ สวยมากอะ สวยอยู่ สำหรับวันนี้ก็เอ้ย
มันจะมีไฟ Ender Dragon ด้วยนะ
ฮะ
ตรงนี้มันสร้างมาทำเพื่ออะไร
เออว่ะ แต่ว่าเข้าได้ปะ
ไม่ได้
อ้าว อะไรวะ
ลงไปทำไม
มันเขียนว่าอะไรอะ
ลงมาทำไม
ลงมา <laughs> กูตีนดิเหี้ย
เหี้ย เอ้ยไปดูที่อื่นก่อนดิพาไปดูวัดก่อน
เดี๋ยว กี่นาทีนะ ไม่รู้ ตึ๊ดๆ เอ้า กูติดอะไรเนี่ย โอเค ติดไม้ ไหน ไหน ไหน
มันจะเขียนว่ายินดีต้อนรับที่นี่ที่วาร์ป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 
ว้าวว้าวว้าว นี่คือที่ขายของก็เป็นได้อะ
อันนี้คือป่า3 4 5มี5 ป่านะฮะ
อันนี้คือที่วางใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ว่าแล้ว
อันนี้ ไปขายของเอไปขายของไปซื้อยาเกเฮ้ยไปดูแป๊บ
ฮะเอ้ย ซื้อหยดเกย์
คลิกขวาเพื่อซื้อยศเกย์
ฮะขี้ขวาโอ้50,000เลยเหรอ พ่อตายเอ้าแล้วทางมีแค่นี้นะ
โอ้โห เออเหี้ยมาไป
โอ้
เกมนี้มันน่าจะเป็นกระหลงโกงมากเลยนะฮะ
กระโหลกกง เอ๊ะ
คิดว่าไงการที่คุณจะเปิดเซิร์ฟจะเปิดอีกไหม
ไม่แล้ว ต้อง sorry อ้าวเว้ย โอ้จะตายแล้วจะตายจะตาย ต้องขอโทษนะที่บอกว่าจะเปิดเซิร์ฟแต่ว่าไม่ได้เปิด เพราะว่า
หมดอายุ
ยังไงอะ
สรุปว่าไง
บอกไม่ถูก ดูดิไฟไหม้จะตายอยู่แล้วเนี่ย ตอนนี้คือโอ้ย อันนี้คือที่
บอกไปเลยว่าตัวรันเซิร์ฟมันมีปัญหา
ก็บอกอ้าวก็เพียวบอกไปแล้วไง ตอนนี้คือ
ไม่มีมินิเกมมีมินิเกมด้วย
ที่แจกของ
ไปไม่ได้
เกมอ้าวไปไม่ได้อันนี้คืออะไรไม่รู้ว่าลองมาอ่านกันเอง
ไม่ได้ มันยัง
เฮ้ยเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อย มาเร็วมาตรงที่สปาว
อย่างนี้สปานะออกมาคุณจะเจอของแจกนะซึ่งรอละหนึ่ง
เร็วเดี๋ยวก็จะจบคลิปไปแล้ว
อย่าเพิ่งจบดิรีบอ่ะ
เอ้ย อาจจะแค่นิดเดียวเราไปนู่นทำไมเนี่ยมาเร็วตรงนี้เลย จึ๊บ
เฮ้ยเรามาจบกันที่บ้านดิ
พาจบไปที่บ้าน พับโฮมไปทีเดียว
บ้านเราอยู่ไหน
โอ้โหเสียงไก่
เราจบกันบนหลังคาบ้านนะ
เหมือนหลังคาบ้านของเรา <laughs> อันนี้ไม่ใช่บ้านลอยฟ้านะ มันเป็นบ้านต้นไม้ ที่แสนจะน่ารักกุ้งกลิ้ง
ตรงไหนวะ
<laughs> ตรงกลางนี่อย่าคิดลึกนะว่าคืออะไร
มันคือหัวสิงโตในเรือนี่ไงในเรือวันพีซไง
<laughs> ดูดีๆมันคล้ายๆอะไร
เขาดันซันนี่
ตรงนี้น่ะ จบคลิปแล้วตรงนี้บึก มาเร็วตรงนี้
ขอมาแนะนำติดตามชมกรุณากด
จึ๊บ ฮะ
Subscribe ด้วยนะครับ
ครับ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ